สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้เรามาดูวิธีการนะครับ ดูประเภทยางรถยนต์ที่เราใช้อยู่นะครับ ว่ายางรถยนต์เราอยู่ใน ประเภทไหนนะครับ อยู่ในโหมดไหนนะครับ ใช้ความเร็วแม็กซิมัมอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีบอกนะครับว่าผลิต ปีไหนเดือนไหนนะครับ สัปดาห์ไหนนะครับ ส่วนคนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ช่วงนี้จะเข้าหน้าฝนแล้วครับ มันเช็ค ยางนะครับ ยางรถยนต์เรานะครับ ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญมากนะครับสำหรับรถยนต์เรื่องเกี่ยวกับยางแก้มยางนะครับ ตรวจเช็ครอยร้าวรอยรั่วนะครับ ดีนะครับ อันนี้ก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ นะครับ ผลิตภัณฑ์เคลือบยางดำซอแสบด่างนะครับเนี่ยยางดำอยู่นะครับ เคลือบไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ อ่าโอเคเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ประเภทยางอ่าส่วนตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้เขาก็จะบอกนะครับ ตรงนี้ที่จะเป็นวงรียาวๆเนี่ยครับ เป็นสล็อตนะครับ ก็จะบอกนี่ครับ ก็จะมีเลขอยู่ห้าตัวนะครับ บางบางรุ่นก็จะมีอยู่สี่ตัวนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเขียนหนึ่งสองเจ็ดสองหนึ่งนะครับ ตัวข้างหน้านี่ก็จะเป็นวีคนะครับ ตัวข้างหน้านี่ก็จะเป็นวีคหมายถึงสัปดาห์นะครับ ผลิตสัปดาห์ที่สิบสองนะครับ อ่าเดือนเจ็ดนะครับ อันนี้ก็คือพศที่ผลิต นะครับพศหรือคศนะครับสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับวีคที่สิบสองเดือนเจ็ดคศสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ อันนี้ปียาง สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็แต่ละยางแต่ละประเภทจะไม่เหมือนกันนะครับ อ่า ก็จะมีรูปพระอาทิตย์ รูปฝน รูป ความเย็น รูป น้ำมัน รูป ความลื่นนะครับ ยางแต่ละประเภทนะครับ คุณสมบัติจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็นดีเทล ที่บอกนะครับ ว่าคุณสมบัติ ใช้ในเส้นทางแบบไหนนะครับ อุณหภูมิยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น รายละเอียดของยางนะครับ รายละเอียดของยางนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ความกว้างนะครับ ความกว้างของ ของยางนะครับ เป็นหน่วยมิลลิเมตรนะครับ อันนี้คือ สองหกห้านะครับ ก็คือ นะครับ ความกว้างของ ของหน้ายางนะครับ นี่สองหกห้าใช้หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะครับ ส่วนเจ็ดสิบนี่ก็คือ นะครับเจ็ดสิบนี่ก็คือ ความสูงนะครับ จากตัวนี้ถึงตรงนี้นะครับ นี่จากตรงนี้ จากขอบยางข้างในนะครับ ถึงขอบยางข้างนี้นะครับ นี่ เจ็ดสิบนะครับ อาร์ นี่คือประเภทของยางนะครับ อาร์ นี่คือย่อมาจากเรเดียนนะครับ ตัวนี้นะครับ เรเดียนส่วนมากจะไม่มียางในนะครับ ส่วนสิบหกนี่ก็คือขอบนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ระหว่างตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ถึงตัวนี้นะครับ ก็คือขอบสิบหกนะครับ นี่ R นี่ขอบนี่ครับเห็นไหม สิบหกนะครับ นี่ส่วนตัวนี้ นะครับส่วนตัวหนึ่งหนึ่งสอง T นี่ก็คือ น้ำหนักนะครับน้ำหนักแม็กซิมัมที่สามารถบรรทุกของได้นะครับเนี่ยครับ นะครับหนึ่งร้อยสิบสองหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับตัวนี้ นะครับ นี่ครับ หนึ่งหนึ่งสองเนี่ยครับคือน้ำหนักที่ ที่บรรทุกได้แม็กซิมัมนะครับหน่วยเป็นกิโลกรัมส่วน T T นี่คือความเร็วนะครับ T นี่คือความเร็วนะครับ อ่าความเร็วที่ T คือ maximum คือสูงสุด นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับยางแต่ละประเภทตัวนี้จะไม่เหมือนกันนะครับยางแต่ละประเภทตัวนี้จะไม่เหมือนกันนะครับส่วนของผม T คือ maximum คือหนึ่งร้อยเก้าสิบ ใช้ความเร็วได้หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับถ้าถ้าเกินนั้นก็อาจจะมีไม่ยึดเกาะถนนก็แล้วแต่สภาพยางหรือดอกยางนะครับ ส่วนอ่าตัวเนี้ยนะครับมันก็จะไล่ตั้งแต่ L ถึง Y เลยครับตัวนี้ L ถึง Y นะครับ ลองดูนะครับว่ายางของท่านนะครับ เป็นลักษณะยังไงใช้ความเร็วเท่าไหร่บรรทุกได้เท่าไหร่นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับส่วน ส่วนความเร็วนะครับ ส่วนความเร็วก็จะมีนะครับก็จะมีบอกนะครับตัวนี้ นะครับมีบอกตามนี้นะครับ T นี่ก็คือสูงสุด maximum คือหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น L นะครับ L คือสูงสุดคือหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ M สูงสุดคือหนึ่งร้อยสามสิบ N สูงสุดคือหนึ่งร้อยสี่สิบ P สูงสุดคือหนึ่งร้อยห้าสิบ Q สูงสุดคือหนึ่งร้อยหกสิบ R สูงสุดคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ S สูงสุดคือหนึ่งร้อยแปดสิบ T สูงสุดคือหนึ่งร้อยเก้าสิบ H สูงสุดคือสองร้อยสิบ V สูงสุดคือสองร้อยสี่สิบ W สูงสุดคือสองร้อยเจ็ดสิบ Y สูงสุดคือ maximum แล้วนะครับของประเภทยางคือ ความเร็ว top speed อยู่ที่สามร้อยนะครับถ้าถ้าตัวนี้เป็น Y นะครับจะใช้ top speed เป็นที่สามร้อยส่วนนั้นจะเป็นยางพวกอยู่ในสนามแข่งรถนะครับ ลองดูนะครับ ลองดูลองเช็คดูประเภทยางของท่านนะครับว่าผลิต วันเดือนปีเท่าไหร่นะครับ ขอบยางเท่าไหร่นะครับคุณสมบัติ นะครับคุณสมบัติของยางใช้แบบไหนนะครับก็จะบอกตรงนี้นะครับ แก้มยางของท่านมีความสูงความกว้างเท่าไหร่นะครับรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ใช้ความเร็วได้ประมาณเท่าไหร่นะครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้ถนนนะครับ ของเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนนะครับช่วงนี้หน้าฝนนะครับหมั่นสำรวจรถลานะครับก่อนใช้นะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเองและครอบครัวนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับสวัสดีครับ